สวัสดีค่ะ ช่องบ้านน้อยซอยลึกค่ะมื้อนี้ช่องบ้านน้อยกะบ่มีหยังจ้า อยากจะมาขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ที่ส่งกำลังใจให้ช่องบ้านน้อยซอยลึกทำ YouTube เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ช่องบ้านน้อยกะมาขอขอบคุณค่ะ เพราะว่าช่องบ้านน้อยได้รับจดหมายพิณเนาะค่ะได้รับจดหมายพิณเนาะค่ะ กะมาจากประเทศอัน มาเลเซียเนาะค่ะเนาะได้รับมา4-5มื้อแล้วล่ะจ้าแต่ว่า บ่ทันได้มีเวลาลงคลิปค่ะมื้อนี้ช่องบ้านน้อยก็เลยมาขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่คอย เข้ามารับชมช่องบ้านน้อยซอยลึกค่ะ ช่องบ้านน้อยก็สิ พยายามอัน สรรหาคลิปที่มีสาระประโยชน์เนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็สิพยายาม ที่สุดค่ะ เพราะว่าบางทีก็ช่องบ้านน้อยก็สิไป ทะเลแถดๆ เฮ็ดคลิปแบบ อันแบบบ้านๆ ก็มีเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าพี่น้องก็ คลิปใดที่มีประโยชน์พี่น้องก็ เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่องบ้านน้อยก็เฮ็ดคลิปแบบว่าสไตล์หลาย หลายแนวเนาะค่ะเนาะเพราะว่าพ่อบ้านก็เป็นช่างก็เลยถ่ายคลิปส่วนมากจะถ่ายคลิปรถไถน้อยเนาะค่ะเนาะก็เลย ได้ผ่านค่ะ จั่งใดก็ช่องบ้านน้อยก็บ่มีหยังค่ะมื้อนี้อยากมาขอบคุณเพื่อนๆค่ะจั่งใด เพื่อนๆที่บ่ทันได้ผ่านก็พยายาม ต่อสู้ไปเด้อจ้าเด้อบ่ยากดอกค่ะ เป็นกำลังใจให้แต่ว่าก็พยายามเฮ็ดคลิปที่ จั่งใดล่ะ สร้างสรรค์มีประโยชน์จักหน่อยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าคันเราเฮ็ดคลิปที่แบบ คนต้องการค้นหา อยากเฮ็ดนำสิ่งที่เราลงคลิปน่ะจ้ะ มันจะเป็นคลิปแบบเบิ่งได้โดนเบิ่งได้หลายปีเบิ่งได้ตลอดนะคะ เวลาเขาค้นหาเนาะค่ะเราก็ตั้งชื่อคลิปให้มันค้นหาง่ายๆ บัดนี้ ช่องบ้านน้อยคิดว่าในหลักส่วนตัวของช่องบ้านน้อยเนาะค่ะมันจะเป็นคลิปแบบว่า คลิปหากิน <laughs> เป็นคลิปหากินนั่นแหมจ้ะ เออนั่นล่ะในเรื่องส่วนตัวของบ้านน้อยคิดว่าจั่งซั้นก็เลยพยายามสรรหาคลิปที่มีประโยชน์จั่งซี้นะคนค่อยจะค้นหาแล้วก็แบบ เราก็ จั่งใดล่ะ เขาแบบ ตอบสนองได้จั่งซี้แหมค่ะ มันก็เลย พยายามเพื่อนๆเฮ็ดคลิปที่ ค่อนข้างมีสาระและประโยชน์จักหน่อยจ้ะเพราะว่ามันจะ ยืนยาวแหมค่ะ นะคะ แต่ว่าผู้ใด บ่มีหลักการแบบนี้ก็บ่เป็นหยังก็แล้วแต่เราเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นความคิดของช่องบ้านน้อยเองเนาะจ้ะ ตามสไตล์ของไผของมันนั่นล่ะจ้ะแต่ว่ามันก็สิเดินช้าจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตามความคิดของช่องบ้านน้อยน่ะจ้ะมันก็สิเดินช้าจักหน่อยจั่งซี้แหละแต่ว่า ก็อยู่ที่มุมมองเนาะค่ะ เนาะ จั่งใดช่องป้าน้อยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะ ช่องป้าน้อยมื้อนี้ก็มาขอบคุณเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้ช่องป้าน้อยก็สิเฮ็ดคลิปที่มีประโยชน์รายได้และได้รับประโยชน์ให้สูงสุดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จั่งใดช่องป้าน้อยก็ขอขอบคุณค่ะ คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ